สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel นะครับวันนี้ผมพามาชมปลาสวยงามครับร้านของพี่ชาติครับร้านชาติอควอเรียมนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้ก็ Facebook นะฮะ ชาติอควอเรียมตามนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมปลาด้านในกันนะครับ อ่ะรับชมกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับพิธีกรเราคุณถาวรเช่นเดิมนะฮะสวัสดีครับนี่
สวัสดีครับผม
เมเจอร์ของเราอ่ะ โอเคครับแนะนำปลาครับคุณถาวร
ครับ เอาฝั่งไหนก่อน
ครับผม
ฝั่งนี้ก่อนก็ได้นะครับ
ครับ
เข้ามาก็มีตะเพียนอินโดสั้นครับ
ครับผมหลังยกเลยนะอันนี้ตัว 1,000นะฮะ
ได้
1,000เดียวเท่านั้นนะสวยๆ เป็นตาแดงด้วยนะ
มีตาแดงก็มีตาดำก็มีระวังนิดนึง
ตาดำก็มีตาดำจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ส่วนตาแดงก็หลายตัวที่ว่ายนะฮะ ทองอินโดนะฮะ ตะเพียนทองอินโด ต่อมาตู้ต่อมาคุณถาวร
ครับ
นี่เลยนะบึ้ม
ใช่
โอ้โหตัวใหญ่มาก
หงใหญ่
อ้วนนั้นเนี่ย <coughs> ตัวนี้ตัวเท่าไหร่หงยักษ์นี่
ตัวนี้4,500ครับ
4,500นะหูใหญ่มากนะ
ใหญ่เลย
จริงๆใหญ่นะถ้าเขามาด้านข้างเนี่ย โอ้ใหญ่มากปุ้มปุ้ย เขาชื่อปุ้มปุ้ยนะตัวเนี้ย อันนี้ดูโอ้โห
หางตรงด้วยนะใหญ่หางตรงด้วยใช่
หางตรงด้วยนะปุ้มปุ้ย อ่ะต่อมาด้านนี้มังกรยักษ์ ทองมาเล
ออกมาเลย
เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดอยู่30,000ครับ
30,000นะตามราคานะนี่ เนี่ยโหใหญ่อันนี้ก็ใหญ่มากนะถ้ามาดูของจริงนี่ใหญ่มาก
น่าจะ24 นิ้วได้นะ
ครับผม24 นิ้วได้นะฮะ ต่อมาคุณถาวรนะนี่
นี่เป็นมังกรเงินธรรมดาครับ
มังกรเงินธรรมดาไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่ ครับ
ตัว
ตัวละ1,500ครับ
1,500นะ โอเคครับตัว 1,500ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตู้ต่อมาคุณถาวรตู้นี้
ตัวนี้ก็มีปลาคาร์ฟสั้นกับตะเพียนสั้นครับ
ครับผมครับสั้นหางยาวน่ารักนี่เท่าไหร่ฮะ
ตัวละ500ครับ
500นะครับตะเพียนสั้นเนี่ยฮะ
ตะเพียนสั้นก็ตัวละ1,000ครับ
ครับผม ต่อมาครับ มีอินซิกนิสตัวนี้เท่าไหร่ครับหางแดงๆอยู่ปลาหมอด้วย
ตัวนี้ตัวละ1,000ครับ
เป็นนกแก้วเทคนะฮะ
อันนี้แพ็คใช่ครับ
นกแก้วเท็กซัส
แพ็คตัวนี้ก็2,500
2,500ฮะอ้วนปักอ่ะมาดู L ดีกว่า165เท่าไหร่ฮะ
65นี้250 บาท
250 บาท เยอะมากอยู่กับ001นะ แล้วก็อินซิกนิสหางแดงตัวนี้ครับ
ตัวละ1,000เท่ากัน
1,000นะฮะนี่โอเคฮะ อีกตู้หนึ่งนะครับนี่
อันนี้ก็มังกรเงินเผือกตาแดง
อันนี้ มังกรเงินเผือกตาแดงตัวเล็ก
ตัวละ600 บาท
600 บาทนะฮะ แล้วก็มี L นะ L ตัวใหญ่ด้านในเท่าไหร่ครับ
ตัวใหญ่ตัวละ1,000ครับ
1,100นะโอเคดูดตะไคร่น้ำได้ดีนะ อ่ะตัวนี้สาพัด L นะฮะ
มีตามนี้เลย
ตามนี้เลยอ่ะ ราคาก็ตามนี้นะครับอ่ะดูคร่าวๆไป
เอาตัวนี้
อ่ะ
L 200A ครับ
200A นะ
ได้
ตัวจะ เขียวๆเหลืองๆนะ
ครับตัวละ2,200
2,200นะตัวนี้ใหญ่ค่อนข้างใหญ่ละ
ใหญ่แล้ว แล้วก็มี L เนี่ย240ที่ลงใหม่ที่เป็นจุดขาวๆนะ
ตัวดำจุดขาวนะ
ได้ตัวละ2,300
240ตัว2,300อันนี้ ต่อมาด้านในนู่นนะครับ
อันนั้น L 190ครับ
190นะพานาคิวตัวเท่าไหร่ครับ
อันนี้ตัวละ7,000ครับ
7,000นะมาโชว์ตัวหน่อยฮะอันนี้บึ้มเลยเห็นไหม 7,000นะตัวกินไม้เนี่ย 7,000โอเคครับ ใหญ่นะตัวเนี้ย
ยังมีใหญ่กว่านี้อีกอยู่ข้างล่างใช่ใช่เดี๋ยวค่อยดูทีหลัง
มีใหญ่กว่านี้เดี๋ยวค่อยไปดูนะฮะ อ่ะลองต่อมาคุณถาวรนี้ นี่
อันนี้มีสเตอร์เจียนครับ
สเตอร์เจียน 700 บาทสเตอร์เจียนจีนอันนี้ นะฮะ
ครับ
700 บาทนะจีน
ก๊อปปี้มาแล้วอ่ะที่ไม่ทันเนี่ย
โอเคครับ ต่อมาด้านนี้ ด้านนี้เลยนี่
นี่ มีมังกรเงิน
มังกรเงิน
มังกรเงินธรรมดาครับตัวละ 200 บาท
ครับผม แล้วก็กระทิงไฟเท่าไหร่ฮะ
กระทิงไฟ800ครับ
800ครับผมแล้วก็นี่
แล้วก็นี่ลูกหนามไนเจอร์ครับไซส์ใหญ่ๆ
ไนเจอร์ ไซส์ใหญ่ๆเท่าไหร่ครับอันนี้
อันนี้ตัวละ5,500ครับ
5,500โอเคครับ โหบึ้มมาก เดี๋ยวมุมต่อไปนะครับใหญ่มาก ตัวเป็นฟันเลื่อยนะด้านข้างอ่ะ อีกสิ่งนี้ครับตู้นี้ เท่าไหร่ครับนี่
ตัวละ1,000ครับ
ตัวพันนะฮะมาเลือกได้เลย เจ้านี่ป่ะ
นี่ตัวยักษ์เนี่ยครับ
ตัวยักษ์190
เอาไปข้างในแล้ว
ไปข้างในแล้ว นี่ฮะ
อ่ะเดี๋ยวมี
<laughs> มีปลาป่ะอ๋อโอเคมีลาย
ได้
อันนี้ฮะ
นี่
นี่เผื่อลูกค้าสนใจนะนี่เห็นป่ะ สวยและใหญ่มากตัวนี้พานาคิว L190 นะฮะนี่บึ้มเลย จริงๆใหญ่นะหูใหญ่
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่นะฮะ ดูกันเต็มๆนี่สวยนะเท่ดีอ่ะ เห็นไหม แล้วมีหนวดด้วยเห็นไหม โอ้เท่มาก ตู้ต่อไปครับคุณถาวรด้านนี้ครับ นี่ หมูอินโดตึมเลยนะกับออสการ์สั้นนะ
หมูอินโด หมูอินโดตัวละ120
บุ
บาท
120 บาทออสการ์สั้นนี่เท่าไหร่ครับ
ออสการ์สั้นตัวละ250ครับ
ครับผม นี่แล้วเห็นอะไร flower horn น่ารักมากเลยตัวเนี้ย
อ๋อ
เนี่ย อันนี้ขายไปยังไงเนี่ย
ยังครับยัง
โอ้น่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้ตัวกี่บาทนะเนี่ย
ตัวละ1,000ครับ
ตัวพันนะโอเคครับน่ารักมาก น่ารักจริงๆ เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะฮะ ต่อมานะครับฉลามปากเป็ด ตัว 1,000 บาทใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
น่ารักนะเนี่ยสายมุ้งมิ้งเลยนะ นี่ฮะ อันนี้ เขาจะว่ายน้ำตลอดนะแล้วก็มีสเตอร์เจียนนะจีน กระเบนนี่เท่าไหร่ครับ
กระเบน1,800ครับไซส์นี้
1,800 นะครับครับผม 1,800ทุกตัวไหมครับ
ทุกตัวครับดู
ทุกตัวนะฮะ
ครับ
เป็นเหมือนโมโตโร่ไฮบริดนะฮะ
ใช่ครับมีโมโตโร่แล้วก็ไฮบริด
ครับผม อันนี้เหมือนไฮบริดเพอร์เลไหมฮะ
ได้ครับเพอเลย
อันนี้เพอร์แท้มากหรือไฮบริด
น่าจะเป็นไฮบริดครับ
น่าจะเป็นไฮบริดนะโอเคครับ
ครับ
ฉลามปากเป็ดน่ารักมาก ต่อมาตู้ต่อมาครับผม ด้านนี้เลย นี่ นกแก้วซานต้าเท่าไหร่ครับคุณถาวร
ตัวละ1,500ครับ
ตัว 1,500นะแล้วนี่ฮะ flower horn
ฟาเวอร์ฮอนลอกครับ
ลอก
พันเหมือนกัน
ครับผม ตัว 1,000
แล้วก็มี นกแก้วลายเสือนะ
นกแก้วลายเสือ
ใช่
นี่
ตัวละพันเหมือนกัน
ตัวพันเหมือนกันอันนี้เดี๋ยวคุณถาวรนะด้านในมีเสือเหลืองเสือแดงด้วยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับสีเหลืองมีตัวหนึ่ง
เสือเหลืองมีตัวหนึ่ง
สวยด้วย
อันนี้1,000เหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับ
ราคาเท่ากับสีแดงนะฮะ นี่เสือแดงเสือแดง นี่เสือแดง
สวยด้วย
คู่สวยคู่นะ
ครับ
โอเคผมครับตัว 1,000 เท่านั้นนะ
ใช่ครับ
ต่อมานกแก้วใหญ่อั่งเปานะฮะ ก็1,000 บาทใช่ไหมฮะ
ไซส์เล็กตัวละพันครับมีไซส์ใหญ่อยู่ตัวเนี้ย2,500
อ๋อโอเคถ้าไซส์เล็ก 1,000นะฮะ
ครับ
แต่ถ้าไซส์ใหญ่บึ้มอย่างเงี้ย25,000ยิ่งโตยิ่งแพงนะฮะโอเค ก็ดูฟอร์มตู้ไปเลยนะฮะ ด้านในก็มีนะตัวใหญ่ๆเนี่ยเห็นไหมอ้วน อ่ะตู้ต่อมาครับอันนี้อลังการมาก อ่ะอันนี้โหใหญ่อะเนี่ย
สตอลายใหญ่
เสือต้อลายใหญ่โหใหญ่มาก
ใช่ครับ
ถ้ามาดูตัวจริงใหญ่มากนะฮะ อันนี้ตัวกี่บาทครับเนี่ย
ตัวละ20,000 บาทครับ
20,000 บาทนะครับ
ใช่
ลายใหญ่อินโด
ครับผม
โหใหญ่มาก อือหือ อันนี้เขาปรับรอเขาปรับตัวนิดนึงนะ อันนี้ประมาณมี20 นิ้วได้ไหม
ได้ครับ
เนอะ
20 ถึง 22ครับ
20 ถึง 22เนี่ยประมาณนี้ ใหญ่มาก อ่ะเดี๋ยวอีกมุมหนึ่งฮะ ข้างบนนับคุณถาวรนี่ อันนี้ลายคู่นะฮะ ลายคู่อินโดอ่ะเท่าไหร่ครับอันนี้
15,000ครับ
15,000นะฮะ
มี15,000กับ25,000นะคู่นี้
มี 15,000กับ25,000
ถ้าอย่างนี้ 15,000ส่วนตัวใหญ่นี่มีละอันนี้ลายคู่25,000 แล้วก็มีลายใหญ่ตัวนั้นหน้าหักเลย
ครับผม ครับผม อันนี้หน้าหักนะ
แต่สีมันยังไม่ขึ้นเท่าไหร่
อ๋อโอเคเท่าไหร่แล้วลายใหญ่หน้าหัก
ครับ 25,000เหมือนกันครับ
25,000เหมือนกันโอเค
ผมสวย
ฮะ ออสการ์ซันอ้วนเนี่ยฮะ
1,500ครับตัวนี้
1,500โอเคครับ มานากุเซ่
มันนาโกเซ่500 บาท
500 บาท แล้วก็มีหลบด้านข้างนี่ฮะเหลือง
เหลืองๆอันนั้นลายใหญ่แซมครับ
ๆเท่าไหร่ครับ
ตัวนั้น3,500ครับ
3,500ลายใหญ่แซม
ใช่สีเหลืองตลอดนะตัวนั้น
โอ้โหโอเคครับ อ่ะต่อมาตัวนี้ฮะนี่
มีเต่าหมูบินครับ
เต่าหมูบินเท่าไหร่ครับนี่
2,500ครับ
2,500กินอาหารเม็ดอะไรแล้วนะครับ นี่น่ารักเลยนะมาเลือกได้เลยนะฮะ อ่ะต่อมาครับผมนี่อันนี้ก็สุดยอด Super Red Arowana Short Body นะ ตัวนี้65,000ป่ะฮะ
ใช่ครับ
ตามป้ายนะ นี่ฮะสวย สุดยอดตัวนี้
ตัวนี้สวยจริง
สวยฮะสวย
ว่ายทิ้งแขนเลย
นะฮะ แล้วนี่ครับกระเบนตัวนี้
จะเป็นตัวนี้2,500ครับ
อันนี้เพอร์เลนะฮะ
ครับ แล้วก็มีนี่นะแนะนำตัวนี้เลย
นี่ อันนี้เท่มากตาฟ้า blue eye ไหมฮะ
ใช่
เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ก็22,000ครับ
22,000แล้ว blue eye นะมีหนวดยาวเบื้อยอ่ะ หนวดยาวมากเลยนะครับนี่สวยนะ เป็นพ่อเท่าเลย อ่ะต่อมาอีกตัวหนึ่งนะเพอร์เล นี่ฮะ นี่สวยๆ น่ารักนะกระเบน นี่อ่ะด้านในนู่นฮะ
อันนั้นก็เป็น L190 เหมือนกันครับ
190อีกตัวนะฮะเท่าไหร่ครับตอนนี้
7,000ครับ
7,000โอเคครับ เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ เท่าไหร่ครับนี่
20,000เหมือนกันครับ
เสือตอลายใหญ่นะอินโดนะครับใหญ่มาก มีด้านหลังอีกตัวหนึ่งนี่ฮะ โอ้โห จริงๆใหญ่มากเลยนะดูเทียบกับกล่องนะ เห็นป่ะ ใหญ่มาก
อันนี้แรดแลนอินโด
เดี๋ยวไปดูแรดแดงอินโดนะฮะ ตัวใหญ่นะนี้แรดแดงอินโดตัวเท่าไหร่ฮะอันนี้คุณถาวร
ตัวละ
นะ
2,500ครับ2,500 ใช่ครับ
2,500โอเค 2,500 2,500นะครับโอเค นี่ โชว์ตัวนิดนึงL เหลืองๆไซส์เนี้ยเท่าไหร่ฮะ
ไซส์นี้มี300กับ700ครับ
ครับผม
นี่แรดแดงอินโดมาแล้ว
นี่ ละ นี่
จะเห็นชัด
โชว์ตัวหน่อยแดงๆเห็นไหม โอเคครับเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ครับพี่ชาติครับสุดท้ายครับผม
อ้าวสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรฝาก FC ไหมครับพี่ชาติ
อ้าวก็ ลองเข้ามาดูหน้าร้านได้นะครับถ้าเกิดลูกค้าคนไหนสนใจ
แล้วก็เพจทาง Facebook ด้วยนะ
ครับ
ครับผมพี่ชาติก็เปิดทุกวันนะฮะ
ก็ เปิดทุกวันครับลูกค้ามาหน้าร้านได้เลยครับ
ครับผม
เดี๋ยวได้ราคาพิเศษ
มาคุยตัวดีกว่าหลังไมค์ท่านอาจจะได้ราคาพิเศษนะ
ได้มีรถมีอะไรครับเผื่อ
ครับผม
ลูกค้าสนใจก็มา
โอเคขอบคุณนะพี่ชาติสุดท้ายนี้
ครับขอบคุณครับ
ฝากด้วยครับร้านพี่ชาตินะตำนานเสือตอนะฮะ โอเคคุณถาวรด้วยไปนู่นแล้ว
ไปดูนะครับ
โอเคครับบ๊ายบาย